ครับผมสวัสดีครับ อ่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับ คลิปที่สามนะครับเราจะว่าด้วยเรื่องของการเสิร์ฟ นะฮะและการบังคับหน้าไม้ในการเสิร์ฟนั่นเองนะครับทีนี้ ต้องขอทำความเข้าใจนะครับว่าการเสิร์ฟของ badminton นะครับไม่ว่าเราจะเสิร์ฟหน้าไม้หรือหลังไม้ อย่างไรก็แล้วแต่ในการเสิร์ฟนะครับทำอย่างไรให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ นะฮะ ถ้าเป็นประเภทเดี่ยวนะครับส่วนใหญ่แล้วคนทั่วๆไปหรือนักกีฬาทั่วๆไปเวลาจะเสิร์ฟนะครับจะใช้ลูกหยอดนะครับหมายถึงการที่เราเสิร์ฟไปแล้วเลียดเน็ตแล้วลงไปยังคอร์ตของผู้รับหรือคู่ต่อสู้ นะฮะโดยให้การรับของคู่ต่อสู้นะครับทำไปได้ยากหรือรับยากนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเสิร์ฟไปแล้วนะฮะเสิร์ฟไปแล้วแล้วคู่ต่อสู้สามารถโต้กลับได้ด้วยความรวดเร็วนะครับก็แสดงว่าเรายังไม่สามารถที่จะเสิร์ฟได้ดีนั่นเองแต่ถ้าเราเสิร์ฟแล้วแล้วคู่ต่อสู้โต้กลับมานะครับแล้วทำให้เราเล่นง่ายเล่นสบายอย่างนั้นถือว่าประสบความสำเร็จ นะฮะทีนี้ ทีนี้นะครับวิธีการเสิร์ฟ เหมือนเดิมเลยเหมือนคลิปที่แล้วนะครับมันต่อเนื่องจากการที่เราใช้หน้ามือและ หลังมือ นะครับและ ข้อมือนั่นเองนะครับ วิธีการนะครับวิธีการในการเสิร์ฟ ง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆนะฮะเพียงแต่เด็กๆต้องปล่อย นะครับ หน้าไม้หรือการจับข้อมือของไม้เนี่ยให้มันเป็นอิสระ นะฮะอย่าไปบังคับอ่าว่าจะต้องแข็งเกร็งตั้งใจมากไม่ต้องนะครับเราแค่เปิดหน้าไม้บังคับทิศทางนะครับมองไปที่คอร์ดมองไปที่คู่ต่อสู้ว่าเขายืนตำแหน่งไหนเราควรจะใช้อะไร นะฮะทีนี้วิธีการนะครับวิธีการนะฮะ ครูบอยจะพูดถึงเรื่องการเสิร์ฟด้วยหลังมือก่อน นะครับทีนี้การเสิร์ฟหลังมือทำอย่างไรนะครับหนึ่งการตั้งเท้าที่ถูกต้องเท้าที่ถนัดเท้าที่ถนัดนะลูกนะไว้ด้านหน้าสองนะครับจับหน้าไม้นะครับหรือจับแร็กเก็ตเนี่ยเปิดหน้าไม้ที่ถูกต้องนะฮะ ถ้าเราเปิดหน้าไม้ในลักษณะสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับลูกจะโด่งโค้งลงไปนะฮะนี่คือเสิร์ฟธรรมดาแต่ถ้าเรา <coughs> บิดหน้าไม้มาอีกนิดนึงเป็นห้าสิบห้าองศา นะครับลูกจะโด่งแต่มีความเร็วเขาเรียกว่าลูกกด นะครับเป็นลูกพุ่งนั่นเองนะฮะ ทีนี้ การเสิร์ฟถ้าโดนเน็ต แล้วไปหาคู่ต่อสู้ เราเสียนะลูกต้องไม่โดนเน็ตนะฮะยกเว้นแต่ว่าโต้กันไปแล้วแล้วเด็กๆตีหรือตบโดนเน็ตแล้วพลิกลงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นยังไม่เกี่ยวกันนะครับโอเคทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่องการเสิร์ฟนะฮะวิธีเสิร์ฟง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆง่ายๆนะฮะ อ่ะขออนุญาตพื้นที่นิดนึงนะครับ นะฮะตั้งเท้าขวาไว้ด้านหน้าที่ถนัดนะครับจับแร็กเก็ตที่ถูกต้องนะครับมือซ้ายจับลูกขนไก่นะฮะ แล้วเอาง่ายๆก่อนนะครับง่ายๆนะครับมือซ้ายปล่อยลูกขนไก่เบาๆพร้อมกับใช้แร็กเก็ตนะครับตีเบาๆแบบนี้ เห็นไหมฮะแค่นี้เองอ่าโอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาต โอเคนะครับ อ่า เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ลองเปิดหน้าหน้าไม้ดูแล้วนะฮะอ่ะต่อไปลองใหม่นะครับแบบหลังไม้ นะฮะ ปล่อยลูกเบาๆนะครับใช้แร็กเก็ต สัมผัส และบังคับทิศทาง ทีนี้ครูบอยจะไปด้านซ้ายด้านซ้ายมือของครูบอยฝั่งนี้นะครับ อ่ะดูเปิดแร็กเก็ตเห็นไหมฮะเปิดแบบนี้ละอึ๊บ อ่าไปด้านซ้ายมือละ นี่คือการบังคับทิศทางนะครับการเปิดหน้าไม้นะฮะอ่ะดูใหม่ขออนุญาตนะครับ อ่ะดูใหม่นะครับทีนี้ คุณครูบอยจะให้ไป ด้านขวาด้านขวามือของคุณครูบอยนะ นะฮะ อ่ะตั้งเตรียม เปิดหน้าไม้เอียงหน้าไม้แล้วเห็นไหมฮะเอียงหน้าไม้แล้วไปด้านขวามือของคุณครูบอยเรียบร้อยเห็นไหมฮะการบังคับทิศทางการเปิดหน้าไม้ที่ถูกต้อง นะครับง่ายๆง่ายๆนะครับแต่มันเป็นทักษะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ ตีลูกหน้ามือกับหลังมือ นะฮะหลักสำคัญที่คุณครูบอยบอกเมื่อครั้งที่แล้วว่าการที่เราจะใช้ การตีลูกหน้ามือหรือหลังมือนั้นนะครับข้อสำคัญ คืออะไร ใช่ครับคือหน้ามือหรือหน้าแร็กเก็ตขอโทษทีครับหน้าอ่าหน้าแร็กเก็ตสองข้อมือ อ่าข้อมือในการเสริมแรงใช้แรงนะลูกนะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะอันต่อไปนะครับอันต่อไป ขออนุญาตนะครับ อันต่อไปนะฮะทีนี้ คุณครูบอยจะเสิร์ฟนะครับในการบังคับทิศทางของ ลูกตรงนะครับลูกตรงหมายความว่า ตรงไปที่เด็กๆนักเรียนเลยอ่านะครับ ตั้งท่าให้ถูกต้องนะครับตั้งท่าให้ถูกต้อง จับไม้อ่าเปิดหน้าไม้ไว้ในลักษณะนี้เห็นไหมครับ เริ่มต้นเด็กๆเอียงอย่างไรก็ได้นะ จะเอียงมากเอียงน้อยยังไงก็แล้วแต่แต่มันเป็นการฝึกนะครับต้อง จับให้ดีนะฮะอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนะครับตรงนะครับอ่ะปล่อยลูก มาเห็นไหมฮะลูกตรงละตรงหน้าคุณครูบอยเลยเห็นไหมครับว่าการควบคุมหน้าไม้มันง่ายนิดเดียวเองแค่เด็กๆต้องฝึก นะฮะไม่ว่าจะเป็น อ่าหน้ามือหลังมือนะครับแล้วหลังมือก็จะบังคับทิศทางได้อีกนะครับด้านซ้ายมือของคุณครูบอยด้านขวามือของคุณครูอ่าคุณครูบอยและ คุณครูบอยนะครับนี่คือ การที่เรา ประยุกต์นะครับ และเป็นการฝึกฝน จากคลิปที่แล้วนั่นก็คือหน้ามือและหลังมือนะครับของแร็กเก็ตจนมาถึงการเสิร์ฟ นะฮะจนมาถึงการเสิร์ฟเห็นไหมครับว่า ทักษะ ง่ายๆนะครับก็สามารถทำได้ด้วยตนเอง นะครับอ่ะขออนุญาตนะครับ โอเค ทักษะต่อไปนะครับทักษะต่อไปนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการเสิร์ฟ นะครับ หลังมือไปแล้วทีนี้ ทีนี้ นะฮะ การเสิร์ฟ หน้ามือ นะครับการเสิร์ฟหน้ามือเนี่ย เท้าความมันก่อนนะครับการเสิร์ฟ ไม่ว่าจะหน้ามือหลังมือนะครับ ได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าเราเสิร์ฟ หน้ามือส่วนใหญ่แล้วการเสิร์ฟหน้ามือเนี่ยจะเป็นการบังคับทิศทางเพื่อให้ นักกีฬาหรือคู่ต่อสู้นะครับได้ถอยหลังเป็นเล่นลูกหลังคอร์ต นะฮะถอยไปหลังไปเล่นลูกหลังคอร์ต แล้วโต้กลับมานะฮะอันนี้มันขึ้นกับเทคนิคของเรานะครับเราเสิร์ฟได้หมดไม่ว่าจะเป็นหน้ามือหลังมือนะครับเสิร์ฟได้หมดเลย นะฮะ ทีนี้ อ่ะ การเสิร์ฟ นะครับท้ายคอร์ตทำอย่างไร เดี๋ยวครูบอยขออนุญาตใช้พื้นที่ขยับออกไปอีกนิดนึงนะครับ โอเคเนี่ยไกลพอสมควรแล้วเนาะไกลพอสมควรแล้วฮะจะเห็นครูบอยตัวเล็กๆนิดนึงนะฮะมันเป็นข่าวดีเนาะนะฮะอ่ะวิธีการนะครับวิธีการวิธีการนะฮะเราจะใช้ทีนี้มันจะต่างกันออกไปนะครับ เมื่อกี้หน้าหลังมือขอโทษทีหลังมือเราจะเสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้นะคือเท้าขวาที่เราถนัดไว้ด้านหน้านะครับเปิดแร็กเก็ตแล้วปล่อยลูกไปทีนี้ หน้ามือนะครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนท่าแล้วหน้ามือนะครับหน้ามือจะใช้เท้าซ้าย ที่เราไม่ถนัดเท้าขวา ด้านหลังอ่ะ การปล่อยลูกนะครับการจับลูกด้วยมือซ้ายนะครับปล่อยลงแบบนี้ ปล่อยธรรมดาเลยนะฮะปล่อยธรรมดาเลยอ่ะ ดูนะฮะ มือซ้ายปล่อยธรรมดาส่วนมือขวา นะครับเราใช้หน้ามือการจับเห็นไหมฮะครูบอยจับแบบเดิมเลยเห็นไหมฮะไม่ลืมจับแบบเดิมนะฮะ หน้าแร็กเก็ตหรือหน้ามือนะครับ วาดนะฮะพอเราปล่อยปล่อยลูกขนไก่ตกมาแล้ววาดไม้แบต นะฮะให้สัมผัสกับลูกขนไก่ นะฮะแล้วลูกมันจะเด้งไปข้างหน้า นะฮะอ่ะเอาช้าๆก่อนนะคะ ช้าๆก่อนนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเด็กๆอึ๊บ อ่าเห็นไหมฮะ มันต้องสัมพันธ์กันนะลูกนะ อ่ะขออนุญาตลองใหม่นะครับเด็กๆดูช้าๆชัดๆนะลูกนะ อ่ะดูใหม่อีกทีนะครับ อ่ะการเสิร์ฟนะครับการเสิร์ฟ ตั้งท่านะครับยังไม่ต้องแรงมากนะครับเด็กๆนะฮะค่อยๆปล่อย ปล่อยลูกขนไก่นะครับหน้ามือตวัดขึ้น เห็นไหมครับ เอาแค่นี้ก่อนเอาใกล้ๆนะครับยังไม่ต้องไกลนะฮะมันอยู่ที่ หน้าแร็กเก็ต เราควบคุมทิศทางได้เพราะหน้าแร็กเก็ตหรือหน้าไม้นั่นเองนะฮะนะไม่ว่าจะเป็นหน้ามือหลังมือได้หมด นะครับอ่ะขออนุญาตนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ ทีนี้ เมื่อกี้แบบ ปิดจังหวะทีนี้ครูบอยจะให้เปิดจังหวะยาวไปเลยเด็กๆสังเกตนะครับสังเกตหนึ่งลักษณะการยืน สองลักษณะการจับลูก สามลักษณะการวาดไม้นะครับหรือว่าแร็กเก็ตเนี่ยเข้ามาสัมผัสกับลูกลูกขนไก่ นะครับอ่ะดูใหม่นะครับดูนะ ถ้าเตรียมหนึ่งลักษณะการยืนใช่ไหมฮะเมื่อกี้บอกว่า เท้าซ้ายถูกต้องครับเท้าซ้ายสอง เรื่องมือซ้าย การจับไม้หรือการจับแร็กเก็ตนะครับ อ่าอุปกรณ์นี้ลมเริ่มมาแล้วนะฮะ ปล่อยลูกขนไก่วาดช้าๆอึ๊บ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ วาดลงไป นี่ อ่าดูใหม่นะครับหนึ่งจับลูกขนไก่ โทษทีนะครับหนึ่งยืนนะครับสอง ไก่ ปล่อย วาดไม้ขึ้นเห็นไหมฮะแค่นี้เอง จับ ปล่อยลูกขนไก่ วาดไม้ขึ้นอ่านี่คือการเสิร์ฟนะครับอ่ะขออนุญาตครับเด็กๆ อ่ะเห็นไหมครับ ข้อแตกต่าง ครูบอยถามนิดนึงข้อแตกต่าง ของหน้ามือ และหลังมือต่างกันอย่างไร ถูกต้องครับ ข้อหนึ่งนะครับ ลูกหลังมือเวลาเสิร์ฟจะใช้สำหรับระยะใกล้ๆหรือลูกกดลูกเลียดนั่นเอง สอง ต่างกันตรงที่ ถ้าเป็นหน้ามือนะครับจะใช้ในการเสิร์ฟลูกไกลๆนะครับให้ผู้ต่อสู้เล่นท้ายคอร์ดใช่ครับนี่คือประโยชน์ของเขา นะครับ ทีนี้ถามว่าการหลอกหน้าไม้ใกล้หรือไกลทำได้ไหมได้เราจะเสิร์ฟหลังมือแต่ให้ระยะไกลก็ได้ ไม่ผิดกติกาครับ มันเป็นเทคนิค เป็นเทคนิคของเราเนาะ เราสามารถนะครับเสิร์ฟ จี้ไปเพื่อให้ ลูกไกลขึ้นได้หรือเราจะสามารถเสิร์ฟและหยอดหน้าเน็ตได้นะครับหรือเราจะเสิร์ฟ หน้ามือ โดยที่นะครับ ตกระยะใกล้ๆหรือไกลได้ นะครับ ดังนั้นนะครับเด็กๆควรที่จะฝึก นะครับและลองทำบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆทำให้เกิดความเคยชินนะครับทำให้เกิดความเคยชินถึงจะ สามารถนะครับบังคับทิศทางได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่า เด็กๆฝึกหรือเปล่า แล้วต้องใช้ความอดทนเพราะอะไรเพราะว่ามันจะค่อยๆนะครับเพิ่มทักษะความสามารถขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลักๆเลยมีอยู่สองอย่างหนึ่ง หน้าไม้การเปิดหน้าไม้ สอง ข้อมือ นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหน้ามือหลังมือนะครับการเสิร์ฟแบ็คแฮนด์การเสิร์ฟโฟร์แฮนด์ลูกหลังมือหรือลูก หน้ามืออะไรทั้งหลายทุกๆอย่างนะครับมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝน มันขึ้นอยู่กับหน้าไม้เทคนิคนะหน้าไม้ข้อมือได้หมด นะครับดังนั้นเด็กๆควรที่จะฝึก อย่าท้อลองลองทำดูก่อนแล้วพอเกิดความชำนาญจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายจังมีความสุขในการฝึก happy มากๆนะครับส่วนการบังคับทิศทางนั้น คุณคุณครูบอยบอกว่า เราอยู่ที่ หน้าไม้ แรงที่เราใช้ในการเสิร์ฟไปนู่นนี่นั่นนะครับอยู่ที่ข้อมือ นะฮะ บอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าเราทำเทคนิคนี้นะครับไม่ยากนะฮะแต่อยู่ที่การฝึก นะฮะเน้นย้ำนะครับ เรื่องของ อุปกรณ์นะครับครูบอยจะบอกเด็กๆเสมอตั้งแต่คลิปที่หนึ่งบอกว่าไม่ต้องซื้อแพงนะครับซื้อพอเล่นได้ร้อยสองร้อยห้าร้อยนะครับพันหนึ่งมีหมดมีหลายราคามีหลายเกรดนะครับแต่เราจะเลือกไม้ที่มันเหมาะกับมือเรานะฮะแล้วก็มีมีราคาที่ ไม่แพงนะครับมันก็สามารถเล่นได้แล้ว นะฮะเลือกอ่าเส้นเอ็นที่ตึงๆนิดนึงนะครับ ไม่แพงจริงนะครับตอนนี้ไม้ห้าร้อย สองร้อย ร้อยกว่าบาทมีหมดแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อสถานที่ในการ ขายนะเอาเป็นว่าเด็กๆไปหาซื้อเอานะครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปเนาะก็ <coughs> หลักๆการเสิร์ฟด้วยหน้ามือและหลังมือ นะครับโดยการบังคับทิศทาง หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเด็กๆจะกังวล นะครับ จะกังวลว่าจะเสิร์ฟโดนไหมจะเสิร์ฟไม่โดน ส่วนใหญ่ที่เด็กๆเกิดข้อผิดพลาดเกิดจากตรงไหนทราบไหมฮะ ใช่เกิดเกิดจาก ความรีบร้อนเพราะอะไรเพราะครูบอยสังเกตเห็นเด็กๆหลายๆคนจะเป็นแบบนี้ อันนี้ตัวอย่างที่ผิดนะลูกนะอย่าทำนะฮะ แต่ครูบอยสรุปให้ฟังว่ามันเกิดข้อผิดพลาดจากตรงนี้นะครับเด็ก ถ้าตีหน้าไม้ไม่สัมพันธ์กันเด็กๆตีอย่างเงี้ย มันก็ไม่โดน ใช่เพราะหนูตีไม่สัมพันธ์กันเพราะหนูคิดว่าหนูจะต้องตีไปข้างหน้าให้ได้ โดยที่ไม่ได้คำนึงว่า หน้าแร็กเก็ตกับลูกขนไก่ต้องสัมผัสกันอ่ะขอขอขออนุญาตนะครับเด็กๆอ่ะดูนะ เนี่ยเราเอาแค่นี้พอเห็นไหมฮะครูบอยเอามือมาแค่นี้เอาหน้าแร็กเก็ตมาแค่นี้ค่อยๆแค่นี้ไปก่อนเห็นไหมฮะยังไม่ต้องรีบเอาแค่นี้พอเราเริ่มได้เริ่มเพิ่มแรงขึ้นไป พอเราเริ่มได้เพิ่มแรงขึ้นไป พอเราเริ่มได้ เพิ่มแรง อ่าเห็นไหมฮะ แล้วสิ่งต่อไปที่มันจะต้องเกิดขึ้นก็คือเพิ่มระยะ เพิ่มระยะ นะฮะ สิ่งสุดท้ายที่จะต้องเกิดขึ้น ใช่ นั่นคือ การควบคุมหน้าแร็กเก็ต หรือหน้าไม้นั่นเอง นะฮะ จะไปซ้ายไปขวาหยอดตรงกลางจี้ยัดตัวคู่ต่อสู้ได้หมด มันอยู่ที่หน้าไม้ นะครับ ดังนั้น คุณครูบอยก็อยากจะ บอกนะครับเด็กๆว่าการเล่น badminton มันไม่ได้ยาก นะครับมันไม่ได้ยากเพียงแต่ ใช่ครูบอยพูดซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆ ก็คือการฝึกฝน นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องมีการฝึกกีฬาใดๆในโลก มนุษย์เป็นผู้คิดค้น และมนุษย์เป็นผู้เล่นดังนั้นมันจะไม่เหนือความสามารถของมนุษย์ซึ่ง ทำยังไงล่ะ ฝึก นะครับฝึกฝน บ่อยๆซ้ำๆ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 มันจะทำได้ไปเองนะครับขอให้เด็กๆมีความพยายามมีมานะ อุปสรรคของเด็กๆมีอย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลยครับลูก ลม เพราะบ้านหลายๆคนจะเป็นที่โล่งๆใช่ไหมคะแล้วก็บางคนอาจจะเล่นในพื้นที่บ้านเล่น ตรงถนนหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยอุปสรรคของ badminton นั่นคือลม ดังนั้นเด็กๆควรที่จะต้องใจเย็นๆนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะก็คือ อย่าลืมนะทบทวนนี่ก่อนทุกครั้งเลย หน้ามือ หลังมือพอได้คล่องเสร็จแล้วสลับหน้ามือหลังมือถ้าเด็กๆได้ตรงนี้นะครับในการเสิร์ฟในคลิปนี้มันจะง่ายมากเพราะอะไรเพราะเด็กๆจะสามารถควบคุมทิศทางและน้ำหนักได้ไง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องฝึก ขั้นตอนสเต็ป เข้าใจยังครับ นี่แหละครับคือเป้าหมายหลัก ที่คุณครูบอยอยากให้เด็กๆลองไปฝึกลองไปทำนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับตัวเด็กๆเองนะครับเพื่อเปิดเทอมมานะครับเราได้เจอกันแล้วเราก็จะได้ฝึก นะฮะ มันจะง่ายมากๆแล้วยิ่งเด็กๆนะครับได้ได้สัมผัสการเล่น ประเภทเดี่ยว ได้สัมผัสการเล่นประเภทคู่มันเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับแล้วมันจะใช้ไหวพริบปฏิภาณ การวางแผนเทคนิค เทคนิคอ่าหลายๆอย่างเลยในการแข่งขัน สนุกมากแล้วมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างคล่องตัวนะฮะแล้วก็ได้เหงื่อมากๆนะครับ อ่าครูบอยคนหนึ่งนะครับสนับสนุนให้เด็กๆเล่นกีฬานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เพียงพอเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามกันนะ อ๋อ อย่าลืม ซื้อเขาแล้ว ดูแลเขาด้วย รักษาเขาด้วย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ